สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะฮะโนอาได้รับเกียรตินะฮะอยู่ที่คันทรี่ฟาร์มพาร์คนะครับอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะต้องบอกว่าที่นี่มีร้านอาหาร แล้วก็รวมถึงที่พักและก็คาเฟ่ด้วยนะฮะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบของ Country Farm Park กันเลยครับ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้รับเกียรตินะฮะจากพี่หมอคุณณรงค์ชัยนะครับ เป็นผู้บริหารของ Country Farm Park ของเรามาร่วมเฟรมสัมภาษณ์นะฮะในรายการของเรา พี่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอเกริ่นนำก่อนที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนของนครปฐมฮะพี่หมอฮะ
จริงๆคันทรี่ฟาร์มพาร์คของเราตั้งอยู่ในอำเภอดอนตูมนะครับแต่ว่าจะใกล้เคียงกับอำเภอกำแพงแสนก็
อ่าฮะ
ถ้าปักหมุดมาก็จะขึ้นกำแพงแสนครับผม
ประมาณกี่กิโลจากกรุงเทพมานี่ฮะ
ก็ประมาณ60โลครับผมประมาณ60โลครับประมาณ 60โล
ฮะ ได้เลย ต้องบอกว่าที่นี่ธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะฮะแล้วมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์เลี้ยงนะฮะต้องบอกว่าแพะแกะนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะอะไรคือกิมมิคของที่นี่ครับพี่หมอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ จริงๆแล้วบริเวณคันทรี่ฟาร์มจะเป็นคือมันเคยเป็นฟาร์มเก่ามานะครับแล้วก็ผมก็ได้มา
อืม
renovate
ครับ
ทำเป็นที่เที่ยวแล้วก็ที่พักนะฮะและซึ่ง ในบริเวณนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างนะครับประมาณ50กว่าไร่นะครับ
ว้าวคุณผู้ชม50กว่าไร่เลยใครที่ต้องการพักนะฮะพักผ่อนนะฮะแล้วก็มาชมบรรยากาศนะฮะมาเลี้ยงสัตว์ที่นี่นะฮะแพะแกะแล้วก็มีสัตว์อะไรอีกฮะชอบประทับใจมากเลย
ครับผม ใช่ครับ ครับ ก็มีแพะมีแกะแล้วก็สามารถมาขี่ม้าได้ครับมีม้าได้ครับมีหมูมีอะไรให้อาหารสัตว์ครับ
มีม้าด้วยคุณผู้ชม อืม
สำหรับครอบครัวที่พาเด็กๆมาให้อาหารสัตว์จะ
ครับ
ชอบตรงนี้ครับผม
ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะฮะประการพักผ่อน
ครับมีร้าน อาหารแล้วก็มีในส่วนของคาเฟ่แล้วก็มีสนามฟุตบอลด้วยครับให้เช่าด้วยครับครับผมมีสนามฟุตบอลด้วย
ครับ ว้าวสุดยอดเลยนะฮะ มีกิจกรรมนันทนาการทุกอย่างเลยนะฮะ
มีครบครับผม
มีครบเลยแล้วก็ที่นี่สถานที่กว้างใหญ่ ไพศาลมากเลย50กว่าไร่นะฮะก็สามารถ เห็นเป็นจัดอีเวนต์ในเรื่องของงาน wedding แต่งงานด้วยที่นี่มีสถานที่ให้รองรับตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วพื้นที่ของเรานี่ที่เข้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาในการจัดเลี้ยงนะครับเพราะว่าค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบแล้วก็จัดงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นงานสังสรรค์ต่างๆนะฮะซึ่งก็จะมีมาจัดพวกนี้เยอะครับผม
ครับ อืม ค่ะ ครับ อืมอ่ะกลับมาถึงห้องพักบ้างนะฮะต้องบอกว่าพักมาแล้วสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะที่นี่มีบริการนะฮะราคาแพงไหม
ครับ ครับ อ๋อที่พักของเราไม่แพงนะครับเพราะว่าเราคิดคืนหนึ่ง800
ครับ
บาทนะครับซึ่ง
ว้าวก็ถือว่าไม่แพงเลยมีอาหารเช้าด้วย
ไม่แพงครับ ครับใช่ครับ
ว้าวอ่ะเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะให้มาใช้บริการนะฮะของ Country Farm Park ของเราอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ
ใช่ครับก็ขอเชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่เคยมาคันทรี่ฟาร์ม ที่อำเภอกำแพงแสนหรือดอนตูมก็ได้นะครับมาได้สองเส้นทางก็ location ก็มีอยู่นะครับก็ตามเข้ามาตาม location ได้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบสงบแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเหมาะกับครอบครัวเด็กๆนะครับหรือว่านันทนาการในการที่จะมาสังสรรค์นะครับในการที่จะมา จัดเลี้ยงนะครับก็สามารถมาได้ครับผม
ฝากเบอร์โทรให้คุณผู้ชมทางบ้านเล็ย
ก ติดต่อทางเบอร์โทรของผมเองนะครับ081นะครับ821 6309หรือทางเพจของเรานะครับคันทรี่ฟาร์มพาร์คครับ
ครับ ได้เลยอ่ะทีนี้ประทับใจทีมงานบอกว่า
ได้
นอกจากที่พักนะฮะแล้วก็กิจกรรมนันทนาการทุกอย่างเลยมากกว่านั้นเลยเรื่องของอาหารที่นี่อร่อยมากเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
ครับผมครับ
มาถึงพักที่นี่นะฮะได้รับประทานอาหารไทยไปนะฮะต้องบอกว่าฝีมือของเชฟเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะโดดเด่นในเรื่องของนอกจากอาหารไทยแล้วมีอาหารอย่างอื่นนานาชาติด้วยไหมฮะ
ก็จะมีอาหารไทยนะฮะแล้วก็จะมีอาหารอีสานส้มตำแล้วก็จะมีพวก
อืม
สเต็ก
ครับ
พวก อาหารที่เด็กๆทานได้นะฮะก็คือหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็เข้ามาลอง มาทานดูนะครับผม
ได้เลย
ก็ส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าจะก็บอกว่าอาหารของเราราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติดีครับผม
ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมฮะพูดถึงอาหารแล้วนะฮะต้องบอกว่านี่เลยพูดอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวโนอากับพี่หมอเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปรับประทานอาหารที่ต้องบอกว่าโดดเด่นที่นี่เลยนะของ
ครับ
Country Farm Park กันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของอาหารกันนะคุณผู้ชม
ครับเรียนเชิญครับ
นะฮะเรามาถึงร้านอาหารของ Country Farm Park แล้วนะฮะอ่ะเมนูแรกเลยคุณผู้ชมไม่เกินเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูนี่เลยเมนูแรกอันนี้อะไรครับพี่หมอฮะ
อันนี้เป็นยำทะเลนะครับ
ยำทะเลต้องบอกว่าสดๆเลยนะฮะเป็นแบบว่า
ครับจากสดๆจากทะเลเลยนะครับผม
ต่อไปเลยนี่คือ
นี่คือแกงจืดครับสำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ได้สั่งเผ็ด
ทานเผ็ดไม่ได้นะฮะแล้วก็คนที่ต้องการลดน้ำหนักนี่เลยต้องบอกว่าแซ่บจี๊ดจ๊าดเลยส้มตำไทยนั่นเองนะฮะนี่เลยที่สั่งเยอะที่สุดนะฮะก็จะเป็น
ใช่ ก็คือแกงป่านะฮะแกงป่านี้ปลาคังไก่บ้าน
แกงป่ อ่าฮะรวมมิตรเลยนะฮะแล้วก็นี่คือส้มตำปูปลาร้าด้วยนะฮะนี่เลยต้องบอกว่าน้องๆหนูๆนะฮะใครที่ต้องการปีกไก่ทอดนะฮะที่นี่
ซึ่งก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่อมน้ำมัน
ไม่อมน้ำมันด้วย
ใช่
เมนูเด็ดของเราเลยนะฮะต้องบอกว่านี่เลยสุดอร่อยของเรานี่
นี่ก็คือเป็นผัดชาปลาคัง
ผัดฉาปลาคังค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเมนูนำเสนอเป็น recommend เมนูของเราเลยนะฮะมาที่คันทรี่ฟาร์มปาร์คของเรานะฮะต้องสั่งเลยชื่อเมนูอะไรครับพี่หมอ
ต้องสั่งครับ ใช่ครับ ผัดชาปลาคังครับ
ผัดฉาปลาคังค่ะคุณผู้ชมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่าไป
ได้เลยครับเชิญเลยครับผม
กินกันเลยพี่หมอฮะพี่หมอเชิญก่อนเลย นี่เลยคุณผู้ชมฮะพูดอย่างเดียวไม่ได้นะฮะมาพาคุณผู้ชมนะมาเลยบรรยากาศของ Country Farm Park ของเรานะฮะตอนนี้โนอาอยู่กับพี่หมออีกครั้งหนึ่งแล้วนะพี่หมอเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันเลยมาเลยคุณผู้ชมมาเลย
ครับผม ได้ครับได้ครับได้
คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่านี้เลยฮะบรรยากาศโดยรอบของเรานะ Country Farm Park ของเรานะฮะมีสวนน้ำนะฮะแล้วก็มีที่พักทานอาหารเป็นซุ้มหย่อมด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะพี่หมอตรงนี้ใช้เนื้อที่ประมาณกี่ไร่คะ
ตรงนี้ก็ประมาณน่าจะอยู่ประมาณเกือบ10 ไร่ครับตรงนี้เพราะแล้วก็จะมีส่วนของห้องพักแล้วก็โซนนี้เขาจะเรียกว่าโซนนาครับจะมีซุ้มในกลางนาให้คนที่มาทานอาหารทานกาแฟนั่งได้ครับแล้วก็มาชมมาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ได้ครับ
ว้าว อือฮึ ครับว้าว อือฮึ ครับ ว้าวต้องบอกว่าธรรมชาติมากเลยฮะท่ามกลางบรรยากาศนะฮะของทุ่งนานะฮะแล้วก็สระหนองน้ำตรงนี้นะฮะมากกว่า10กว่าไร่นะฮะแล้วก็จะมีซุ้มในการรับประทานอาหารและก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปบรรยากาศนะฮะของใจกลางของคันทรีฟาร์มพาร์คอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงสนามฟุตบอลกันเลยต่อกันเลยฮะคุณผู้ชมป่ะพี่หมอไปเลยอ่ะ
จะเป็น ได้ครับ ครับ
พอ นี่เลยต้องบอกว่าจุดห้องพักของคันทรีฟาร์มปาร์คของเรานะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศสดชื่นมากเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องพักของที่นี่ต้องบอกว่าสวยเรียบหรูดูเป็นธรรมชาติมากของนะพี่ณรงค์ชัยไปดูกันเลยฮะไป นี่คือบรรยากาศโดยรอบของห้องพักของ Country Farm Park นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
นี่เป็นด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เลยนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรอบของเรานะฮะมีบริการในเรื่องของห้องพักนะฮะเปิด หน้าต่างกระจกออกมานะฮะก็จะเป็น
ก็จะเจอ
ธรรมชาติของเราเลยนี่เลย
ธรรมชาติของสระบัวนะคะ
นี่เลย คันทรีฟาร์มพาร์คครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรยากาศธรรมชาติมากเลยนะครับตั้งอยู่ที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับห่างจากกรุงเทพเพียงเดินทางแค่1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการคันทรีฟาร์มพาร์คของเราได้นะครับมีบริการในห้องพักคาเฟ่และรวมถึงกิจกรรมนันทนาการทุกอย่างเลยครับและรวมถึงกิจกรรมให้อาหารสัตว์นะฮะอย่างเช่นแพะแกะและการเลี้ยงม้าของเราด้วยนะครับต้องบอกว่าธรรมชาติอยู่ใกล้เมืองกรุงนะครับจัดสรรมาให้โดย Country Farm Park นะครับ ของนะฮะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของการเช็คอินของ Country Farm Park ของเรานะฮะข้างหลังโนอานี่ก็จะเป็น Country Farm Cafe ค่ะคุณผู้ชมใครที่ต้องการมาพักผ่อนนะฮะในบรรยากาศธรรมชาตินะฮะก็สามารถมาได้ที่ Country Farm Cafe ของเราอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู Country Farm Cafe กันเลยครับบาย
โอ้ยธรรมชาติสวยงามมากนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณหมอ
คุณหมออันนี้เรียกว่าอะไรฮะต้นอะไรฮะ
อันนี้เดี๋ยว <laughs> ผมก็นึกไม่ออกต้นอะไร
ต้นไทรไหมฮะหางไทร
ธรรมชาตินะคะครับผมธรรมชาติ
ธรรมชาตินะธรรมชาติมากเลยคุณผู้ชม นี่เลย
อันนี้จะเป็นมุมพักผ่อน
มุมพักผ่อนนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรยากาศนะฮะในสไตล์ของผู้ดีอังกฤษในการมานั่งจิบกาแฟนะฮะดูบรรยากาศของการแข่งม้าเตะฟุตบอลนะฮะนี่เลยต้องบอกว่า
อันนี้คือสนามอะไรครับคุณหมอ
นี่เลยสนามฟุตบอลของ
นี่สนามฟุตบอลครับผม
Country Park นะฮะ
ก็สามารถถ่ายรูปได้
กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยคุณผู้ชมฮะนี่เลย
ลงสนามฟุตบอลนะคะ
คุณผู้ชมสามารถนะฮะมาใช้บริการของ Country Farm Park ได้นะครับตั้ง
มาเช่าเตะแข่งขันอะไรได้หมด
ได้
ได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะอ๋อ
นี่เลย
มีการแข่งขันแบบสมาคมเล็กๆเช่าได้หมดนะคะ อันนี้คือสระทางไหนครับคุณหมอ
ต่อไปนะคุณหมอมาเลยตรงนี้ฮะนี่เป็นสระน้ำนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของคันทรีฟาร์มปาร์คเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะเป็นจุดนะฮะพักทานอาหารนะฮะบรรยากาศสวยงามมากเย็นสบายนะครับท่ามกลางสระน้ำนะฮะนี่เลยเราจะมีกิจกรรมในการ แต่งงานกันฮะคุณผู้ชมนี่คือกิจกรรมอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันนะฮะนี่เลย นะฮะนี่เลยคุณผู้ชมฮะสวยงามมากเลยค่ะ
ช่วงนี้กิจการแต่งงานก็เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือสระน้ำนะฮะในการเล่น wave park ได้ไหมฮะตรงนี้
ได้ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมฮะใครที่ต้องการมาเล่น wave park นะฮะหรือล่องเรือพักผ่อนบรรยากาศใน Country Farm ของเรานะฮะก็จะมีนะฮะในสวนน้ำของ Horse Farm ด้วยนะฮะนี่เลยบรรยากาศโดยรอบของ Country Farm Park นะฮะในเนื้อที่กว่า 50 ไร่นะฮะก็จะมีจุดชมวิวนะฮะในจุดพักผ่อนจุดคาเฟ่และรวมถึงที่พักและรวมถึงร้านอาหารคาเฟ่ของเราด้วยนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากเดินทางจากกรุงเทพเพียง1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะฮะเดินทางมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมสามารถเลือกพักผ่อน ได้นะฮะกับบริการของ Country Farm Park ของเราครับ และก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของ Country Farm Park ก็ว่าได้นะฮะในสระน้ำในหนองน้ำตรงนี้นะครับก็จะมีจุดในการรับประทานอาหารนะฮะนี่เลย พี่หมอมานี่เลยค่ะ
แล้วตรงนี้ให้ตรงนี้คือ
และข้างหลังนี่เป็นอะไรครับพี่หมอ
นั่งได้ครับนั่งรับประทานอาหารได้ครับส่วนนี้ครับผม
อ๋อแล้วก็นั่งรับทานอาหารแล้วก็ให้กำลังใจ
ใช่ครับ
ในการชมวิวต่างๆนานา
ได้ครับนั่งดูฟุตบอลก็ได้ครับผม
ได้เลยนี่นะคุณ นี่เลยฮะต้องบอกว่าธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะฮะมีซุ้มในการรับประทานอาหารดื่มน้ำดื่มกาแฟนะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศในหนองน้ำในการเล่น wave park ตรงนี้ได้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของ Country Farm Park ของเราครับคุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการของ Country Farm Park ได้นะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพเพียงแค่1 ชั่วโมงครึ่งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเองนะฮะของเราก็จะมีบริการในเรื่องของห้องพักนะฮะแล้วก็จุดเช็คอินในการรับประทานอาหารนะฮะกับกิจกรรมนันทนาการอย่างเช่นเลี้ยงม้า ขี่ม้านะฮะเลี้ยงแกะนะฮะแล้วก็
ครับขี่ม้าให้อาหารสัตว์ครับเลี้ยงแกะครับผม
อย่างอื่นด้วยนะฮะต้องบอกว่าที่นี่เป็นจุดบริการในการนันทนาการและรวมถึงสถานที่ในการจัดอีเวนต์การแต่งงานทุกอย่างมีหมดเลยนะคุณผู้ชมเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ของ Country Farm Park ได้นะฮะเราก็จะมีภาพบรรยากาศนะฮะแล้วก็บริการอย่างอื่นให้คุณผู้ชมติดตามได้นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยที่แนะนำชมพาชมสถานที่ของ Country Farm Park ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะจาก Country Farm Park มาให้เรามาถ่ายทำนะฮะในเรื่องของสถานที่สวยๆงามๆอย่างนี้ได้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้กับเพจ Miss Angie Beauty Queen ครับ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะฮะของ Country Farm Park ของเรานะครับต้องบอกว่านี่เลยในบรรดาของสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะอย่างเช่น ม้าแพะแกะนะคะกระต่ายนะคะแล้วก็รวมถึงลูกหมูน่ารักน่ารักของเรานะฮะมาอยู่ในฟาร์มของเรานั่นเองพี่หมอมีสัตว์อะไรบ้างตรงนี้
โซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนที่ให้อาหารสัตว์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
ผู้ปกครองนะครับพาน้องๆมาให้อาหารสัตว์นะครับซึ่งโซนนี้ก็จะมีทั้ง มีม้านะครับสามารถมาขี่ม้าได้มีแกะมีกระต่ายมีแพะ มีลูกหมูนะฮะตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีไก่มีอะไรซึ่งแล้วก็มีให้อาหารปลาได้นะครับมีบ่อปลาค่อนข้างปลาจะเยอะนะครับ
ได้เลย
ก็ มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ครับ
ได้เลยคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าที่นี่นะมีสัตว์ทุกอย่างเลยนะฮะมีม้ามีแพะมีแกะมีน้องกระต่ายนะฮะมีหมูตัวเล็กๆแล้วก็มีสัตว์มากมายหลากหลายเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะท่านใดที่ต้องการอาหารให้สัตว์เลี้ยงนะฮะอย่างเช่นแพะแกะเนี่ยนะโอ้โหต้องบอกว่าที่นี่กิจกรรมมีทุกอย่างเลยอย่างเช่นนั่นเนี่ยข้างหลังโนอานะก็จะมีแพะจะมีม้านะฮะให้สำหรับขี่กันด้วยนะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบของสัตว์เลี้ยงของเราของ Country Farm Park กันเลยครับ
หมอนะครับหมอนำเลย
ได้ครับ อันนี้ก็ได้
นี่เป็นของแกะใช่ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นวัว
อ๋อนี่เป็นวัวอ๋อนี่วัวเป็นวัวนมไหมฮะอย่างนี้
แต่แกะมันอยู่โน่น ครับ อันนี้เป็นวัวลูกวัวนมครับผม
อ๋อลูกวัวนมของเรานะฮะ
ครับแล้วก็จะมี แพะนะฮะมีไก่ไข่
มีไก่ไข่ด้วย
มีลูกหมูนะฮะลูกหมูตัวเล็กๆกำลังออกลูกมาน่ารักเลยนะครับช่วงนี้ครับ
ว้าว อือฮึ ครับ นี่เลย
แล้วก็จะมีม้านะครับ
มีม้านะฮะ
สามารถมาขี่ม้าเล่นได้นะครับช่วง
ว้าว
อากาศเย็นๆนะครับหน้าหนาวนี้นะครับผม
ม้ามี
ครับ
สุดยอด
กี่ตัวครับที่เนี่ยคุณหมอ
ม้าที่นี่มี2ตัวครับผมสามารถขี่ได้ทุกตัวครับ ครับผม
ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมสามารถมาทำกิจกรรมนะฮะกับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะฮะของบรรดาสัตว์ต่างๆได้ที่คันทรี่ฟาร์ม พาร์คของเราได้เลยนะฮะ